เอาลงมาเร็ว โอ้เป็นไงเนาะรีเฟอร์กลับมาเนาะ
ทางมันของเขาช้าๆเออ
โอ้ยไป รอบพี่นี่บ่คือบ่
สบายดีสบายดีสบายดี
เออ
มาจากรีเวอร์
จากรีเฟอร์โอ้
เออยืนเข้าที่โอเค
จากรอบแล้วมาเนี่ย สบายแล้วสบายแล้ว
เออ
รับดูขัดบอก
แสงเพิ่มแสง
เออลืมเลย
มีสายน้ำแก๊ส
ครับ
โทรศัพท์
อ๋อ
เขาโทรมาสาย
ขอตัวมาก
ล็อกรถบอก
ครับ ตัวอยู่เบอร์ศูนย์
มันมีเสียงเข้าไหม
เอ่อมีเสียงเข้าได้ครับเดี๋ยวผมตัดออกทีหลัง
เออมันเป็นเสียงไอ้เบล ฝนสาด
เข้าเลยครับ โอเค ฮะ
ต้องต้องนะแค่นี้พอ
เห็นทำฐานซื่อๆก็ได้ครับ โอเค ผ่านกล่องเลยครับผ่านกล่องเลย โอเค
ค่ะสุดท้าย
โอเค
เอาขวางไว้เลยนะเขามีจอดรถ
ฮะ เอาพาสอนเพิ่นทำ mini heart หน่อย เอาเฮ็ดเป็นบ่
นี่
เอออ่า ทำเสร็จแล้วค่อยๆมองหันขึ้นมามองกล้องอะมอง เออเราก็ทำท่าคือยิ้มให้เมีย อ่า เออ ความยังความใส่แล้ว ขี่มาเลยแนมทางด้วย ไม่ต้องมองกล้องนะคะมองทางขี่เลย มาตรงนี้มาทางนี้
โอเคครับ เอเดินเข้ากล้องเลยครับเดินเดินเข้าห้องเลย
ไม่ต้องมองกล้อง
แมนแมน
โอ้ย
โอเคสวยครับ
แล้วมื้อนี้
เอเดินเข้ากล้องเลยครับเดินเดินเข้าห้องเลย
ไม่ต้องมองกล้อง
แมนแมน
โอ้ย
โอเคสวยครับ
แล้วมื้อนี้
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ค่อยๆเดินมา
อ่าอย่าแนมกล้องนะครับโอเคเดินเร็วๆเลยแล้วก็ผ่านผ่านกล้องเลย
มองหน้าไปทางแท้งน้ำหนุนเงยหน้า
โอเค
เดินไปจังสั่นแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับเอาเลย
ค่อยๆเอาของลำเลียงใส่
โอเค โอเค
ดีไหม
โอเคครับ หน้ามามองนี้นะครับ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆเลย โอเคครับ ได้แล้วได้แล้ว โอเคทีนี้เดินเดินออกมาจากห้องเลยครับผม
ค่อยๆค่อยๆปิดประตู
อ่า
เป็นซูมไปจะปิด ปิดประตู ล็อกกรใส่กรตามปกติ
ข้างข้างล่างแบบขึ้นโฆษณาเพียวริคุ
มีตัวล็อกเจ้าเหรอ
อ่า ครับครับออกไปอีหลีเลยครับนี่
เอาทำทานนี่กูจะไปขัดมัน
รักแกหน่อยวะกอดแกหน่อยวะ
โอ้ก่อนก่อนเราเนี่ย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 
หยอกแกหน่อยเอออ่ะนักกันหา bye bye เนี่ย
ไปไปเอาเลย
bye bye ทุกคน bye bye เอา bye bye มันใจไหมล่ะ
มาอีกคนหนึ่งเปิ้ลเปิ้ลอันเดียวสองเนาะ
อุ้ย
เอาเอา
โอ้ยแม่ระวัง
พอแล้วพอแล้ว มา ก็จะพูดกองไม่ได้ไหมลูกก็สิอัดก็สิอัดวิดีโอมาแล้วแต่ว่าจะให้แม่ถือแบบไปไหม
พี่หน่อยเออถ่ายรูปนิ่งก่อนนะขอถ่ายรูปนิ่งก่อน
พอแล้ว
รอบ
อ่ะทำท่าเซ็นได้เลยครับผม
ง่ายเลย
เซ็น เอกสาร ต้องเซ็นใบเกษียณ จะได้รู้สึกแบบว่าเหมือนจริง <laughs> รอบ
โอเคแล้วทีนี้แม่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 เซ็นไปก่อนครับเซ็นไปก่อนเสร็จปุ๊บแล้วค่อยค่อยๆเงยขึ้นมามองกล้องแล้วก็ยิ้มหวานๆใช่โอเคทำท่าเซ็นไปก่อนครับสักพักนึงแม่ก็ค่อยค่อย
ปิดปิดอันนี้แล้วค่อยยิ้มดีกว่า
ๆอ่าได้ครับได้อย่างนั้นได้
งานเสร็จเนาะ
โอเคครับ
โอเค
ค่อยก้มหน้าแล้วเงยหน้าไปที่กล้องยิ้มที่กล้อง
อ่า ได้แล้วแต่ว่า
เห็นแล้ว
ต้องโค้ดแอปอีกไหม
แล้วก็ค่อยๆวาง พร้อมตาประจำตำแหน่ง พร้อมตาประจำตำแหน่ง
โอเค แม่โทษครับผมขออีกรอบหนึ่ง โอเค
อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกรอบหนึ่งเอาอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก่อนแล้วก็ อ่าเลิกทำงานก่อน แล้วก็วางตำแหน่ง แล้วก็ถอดหมวก
โอเคครับแม่เดินผ่านกล้องเลยครับ โอเคครับ
ยิ้มคุยกับแม่กันหน่อย
โอเคครับ พี่กุ้งยา โอเคเริ่มได้เลยครับ นี่เก็บของ เดี๋ยวถอดหมวกถอดแมส เหมือนกำลังจะกลับใช่ไหม
อืมปิดเครื่อง
โอเค โอเคครับแล้วก็เดินออกมาผ่านกล้องเลยครับผมโอเค โอเคครับ โอเคครับ พี่กุ้งยา โอเคเริ่มได้เลยครับ นี่เก็บของ เดี๋ยวถอดหมวกถอดแมส เหมือนกำลังจะกลับใช่ไหม
อืมปิดเครื่อง
โอเค โอเคครับแล้วก็เดินออกมาผ่านกล้องเลยครับผมโอเค โอเคครับ โอเคหนึ่งสอง ไปเลย โอเคครับ โอเค โอเคไปเร็ว โอเคหนึ่งสอง ไปเลย โอเคครับ โอเค โอเคไปเร็ว
ยิ้มคุยกับแม่กันหน่อย เอาแล้วภาพนิ่งอยู่นี้นะอ่า ทีนี้เอาตัวนี้ก็ชี้ไปที่ป้าเทียนอย่างนี้หน่อยนะคะ ชี้ไปที่ป้านะคะ อ่า เดี๋ยวนี้ให้หนูดูก่อน การ์ดเอาไว้ข้างๆตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวก็เทียนเซ็นไปสักพักนะครับแล้วก็ทำท่าเสร็จแล้วก็พอปิดแฟ้มปุ๊บแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหันหันมามองที่กล้องแล้วก็ยิ้มหวานๆ
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ โทษนะครับ
อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ได้ไหม
โอเคได้ได้ครับ
อ่า
ผมขออีกรอบหนึ่ง เพราะประเทียนมองมองมาที่ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอเค โอเคครับ
แล้วก็ดันแฟ้มมาข้างหน้า
โอเคเนาะ
ได้ครับได้ เริ่มได้ครับ โอเคครับครับผมโอเคเรียบร้อย
ได้นะตรงนี้
ได้ครับได้
อืม
ต้นขยับ กระเป๋าสวยไหม
ค่ะคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเจาะเลือดใช่ไหมวันนี้ ได้พบหมอยังได้พบหมอเออ มีพยาบาลสั่งยาให้หรือยังคะ อ๋อ
อ๋อค่ะโอ้ดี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 ค่ะ เดี๋ยวนี้เราส่งยาถึงบ้าน คนไข้ที่อยู่มีบ้านอยู่ไม่เกินสิบห้ากิโลเราส่งยาถึงบ้าน เราไม่ต้องรอรับยา น้อยยังอยู่ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อต่อไป อ๋อเราเอาบัตรมาด้วยเนาะ เนี่ย ต้องรออาจารย์เซ็นรับรอง อันนี้อสมเรา caregiver ดูแลในเขตเทศบาล สู้ๆนะน้อยนะ
เออ เอ้ย
หมายถึงเราไม่ได้หรอก พร้อมยังโรงพยาบาลสตึก พร้อมเป็นโรงพร้อมเป็นโรงพยาบาลสตึก พร้อมเป็น smart hospital เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย และลดการรอคอย
โทษครับผมขออีกรอบนึง
เอาเอาเข้มแข็งเข้มแข็งเลย
โรงพยาบาลสตึก พร้อมเป็น smart hospital เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และลดการรอคอย
โทษครับขอใครขยับมาข้างหน้านี้
อืมอืม
โอเค
นะ
มันจะเป็นเงา
ขยับมาก็ขยับกันหนี
ไม่ไม่ถ้าถ้าชิดในมันจะเป็นเงา
แสงแสง
ใช่ใช่
อืมแสง โรงพยาบาลสตึก พร้อมเป็น smart hospital เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และลดการรอคอย